สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง Massey Ferguson กับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Massey Ferguson Tractor รถแทรกเตอร์สีแดงสดสุดหรูหราแข็งแรงและมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในวงการเกษตรยุคใหม่ของประเทศไทย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ออกแบบมาอย่างสวยงามและดุดันตัวถังเป็นสีแดงเงางามเคลือบพิเศษแบบ เอช ดี ที่สะท้อนแสงได้ดีมากดูโดดเด่นเวลาจอดในโชว์รูมหรือแม้แต่เวลาทำงานในท้องนา ด้านหน้าใช้ไฟเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลาทำงานกลางคืน กระจังหน้ามีโลโก้ Massey Ferguson ที่เป็นเอกลักษณ์ดูภูมิฐานมากตัวล้อและยางขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ยึดเกาะพื้นดินได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพื้นโคลนหรือพื้นที่ขรุขระก็ยังเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคง ในส่วนของห้องโดยสารหรือคอกพิท Massey Ferguson ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่มาก เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับระดับได้หลายทิศทางพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน แผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด มาพร้อมหน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี ที่แสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ ความเร็วอุณหภูมิและระดับน้ำมันอย่างชัดเจนพวงมาลัยบังคับเลี้ยวเบาใช้งานง่ายแม้ต้องขับเป็นเวลานาน พูดถึงเครื่องยนต์บ้างครับ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาดใหญ่ ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าระบบส่งกำลังแบบเกียร์ Power Shift ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันสูงสุด ไม่ว่าจะใช้ในการไถนาพรวนดินหรือขนส่งผลผลิตก็ให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมและคงที่ตลอดการใช้งาน นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ทำให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่ร้อนเกินไป อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบไฮดรอลิกแรงดันสูง สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หนักกว่า สามจุดห้า ตันเหมาะกับงานหนักทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นงานในไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังหรือสวนยางพาราระบบ พี ที โอ Power Take Off ทำงานได้อย่างแม่นยำส่งกำลังต่อเนื่องไม่มีสะดุดเหมาะกับอุปกรณ์เสริมทุกชนิดเช่นเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาหรือเครื่องไถพรวน Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบ Smart Farming ที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบและควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ เช่นตรวจสอบชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์ การเตือนบำรุงรักษาหรือดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ผ่าน จี พี เอส ฟังก์ชันเหล่านี้ช่วยให้การจัดการงานเกษตรเป็นเรื่องง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใครตัวรถมีโครงสร้างเหล็กเสริมแรงเต็มระบบ พร้อมระบบเบรกไฮดรอลิกคู่ที่ตอบสนองได้ดีแม้ในพื้นที่ลาดชัน มีหลังคา อาร์ โอ พี เอส ป้องกันการพลิกคว่ำและกระจกนิรภัยรอบคันเพื่อปกป้องผู้ขับขี่จากเศษหินหรือเศษดินที่กระเด็นระหว่างทำงาน สำหรับการออกแบบโชว์รูมในประเทศไทยนั้น Massey Ferguson ใช้โทนสีแดงสดใสตามเอกลักษณ์ของแบรนด์ ภายในโชว์รูมดูหรูหราและสะอาดตา มีพื้นที่จัดแสดงรุ่นต่างๆ อย่างครบครันพร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำเรื่องการบำรุงรักษาและการใช้งานอย่างมืออาชีพ พูดถึงราคากันบ้างครับ ราคาของ Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก ในตลาดประเทศไทยอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถึงแม้จะสูงกว่าบางแบรนด์แต่เรื่องความทนทานและประสิทธิภาพถือว่าคุ้มค่าในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรที่ใช้งานได้จริง และดูแลรักษาง่าย สรุปได้ว่า Massey Ferguson สองพันยี่สิบหก เป็นรถแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพลัง ความแข็งแรงความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับเกษตรกรไทยที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ดีไซน์สวยงามโดดเด่นเครื่องยนต์ทรงพลังระบบควบคุมอัจฉริยะและบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ทั้งหมดนี้ทำให้ Massey Ferguson ยังคงเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของโลกในวงการเครื่องจักรเกษตร หากเพื่อนๆคนไหนอยากสัมผัสของจริงสามารถเข้าไปชมได้ที่โชว์รูม Massey Ferguson ใกล้บ้านทั่วประเทศไทยแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเกษตรกรทั่วโลกถึงไว้ใจแบรนด์นี้มากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทั้งรถยนต์รถขุดรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ